แล้วก็มาอีกวัดหนึ่งครับ ท้าวเวสสุวรรณวัดท้ายหาด อืม นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดท้ายหาดครับ ท้าวเวสสุวรรณวัดท้ายหาด คล้ายๆกับวัดอินทาราม นี่เป็นที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียน นี่เป็นอุโบสถหลังเก่า อุโบสถหลังเก่า อืม เป็นอุโบสถหลังเก่า เป็นอุโบสถหลังเก่า นี่เป็นอุโบสถที่สร้างใหม่
อาเชิญเลยโยมมีความประสงค์ที่ว่า จะเป็นเจ้าภาพร่วมสวดหมู่ก็มาติดต่อได้ทางกองบริการได้โยมวันที่สิบนี้ ที่สิบกรกฎาคมวันอาทิตย์ที่สิบกรกฎาคม
แล้วก็มีการ ลอด
สวดหมู่
กี่ร้อยปีครับท่าน
สองร้อยกว่าปีโยม
สองร้อยกว่าปี
ครับผม
นี่ก็เก่าแก่ อืม สองร้อยกว่าปี ขอขออนุญาตดูพระประธานในโบสถ์ พระประธานในโบสถ์ พระประธานเสร็จก็จะมา ลอดลงไปลึกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปอุโมงค์ลงไป หรือสอง เป็นอุโมงค์ลงไปนะครับ อุโมงค์ลงไปก็จะมาดูนี่ก็ ลอดใต้โบสถ์นี่ไป ลอดจากนี่ไปโน่นทะลุขึ้นบนโน่น ลอดไปในโบสถ์ รอดคอยรอดปลอดภัยอ่า มันจะสูงหน่อย แต่ก็มาลอดอีก ก็จะมีน้ำซึม เล็กน้อย อืมเป็นทางขึ้น เป็นทางขึ้นไป ทางขึ้นไป โอ้ ก็ยังอีกหลายนับปะเนี่ย ว่าโบสถ์ใหม่เนื้อของอีกหลาย
ไหลไหลหนักแล้วไหล
หลายสิบล้าน
อ่าไหลหนักไหลหนัก
หลายสิบล้าน โอ้เป็นนั่นด้วยปูนหอยด้วย ใช่ไหม
ครับ
เป็นปูนหอยโอ้
เยอะเยอะ
หลายตังค์
นาน นานด้วยโยม
นาน ถ้ามีถ้ามีหลวงพ่อดังๆหน่อยนะ
อ่าครับ
มีหลวงพ่อดังๆมาเกิดสักองค์
อืมครับ
โอเคนะ เอาเลยน้องๆหลวงพ่ออิฐก็พอ
อ่าครับ
โอ้หลวงพ่ออิฐวันไหลตัง อันนี้เป็น แม่นางธรณี โกยผม นะ ข้างบนเป็นราหู นี่สร้างที่หลังหรือสร้างพร้อมโบสถ์
พร้อมกันพร้อมกันครับ